ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้คุณอยู่ผมข้างแทบไป Official นะครับ แล้ววันนี้นะครับอยู่กับอัปเดต สองจุดสิบห้า นั่นเองก็คือ Devouring Update นั่นเอง ผมจะสรุปคร่าวๆเลยกันนะ อัปเดตนี้นะครับมี สิ่งที่แปลกใหม่นะมาทั้งหมด ห้า อย่างนั่นเองนะครับ นั่นเราก็จะไล่ไปทีละอันเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวใหม่นะครับ ผมก็จะไปอย่างรวดเร็วนะครับ ตัว แรกสุดที่เข้ามานะเป็นตัว rare นะ เป็นตัวฝูงใหม่ ชื่อ Lorigus ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษนะครับ Lorigus Solitaire นะ เป็นเป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงโดโดนะครับแล้วเขาบอกเป็น Cunning Critical Chance Eraser นะครับ มีท่า Fearless Strike Protective Alert Cunning Rampage มี Passive คือ Alert Ruse และก็ Absorb นั่นเอง ต่อมาคือ Tarbognathus นะเป็นตัว Legendary เป็นไฮบริดระหว่าง Compsognathus Gen สอง แล้วก็ Tarbosaurus นั่นเอง อ่าตัวนี้นะก็เป็นตัวฝูงเช่นกันนะ มีท่า Alert Surge นะ Pop and Mock Alert Shattering Impact แล้วก็ Fierce Impact มี Passive คือ Evasive Heal Impact on Escape และ Absorb นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Thylaconyx นะ เป็น Legendary พันธุ์ผสมระหว่าง Baryonyx Gen สอง และ Marsupialion นะครับ เป็น Fierce Armor Piercer นะ มีสกิลคือ Defense Shattering Strike นะครับ Crushing Prowl Devouring Wound แล้วก็ Skirmish นะครับ มี Passive คือ Swap in Savagery นะครับ แล้วก็ Defense Shattering Counter Attack นั่นเอง ตัวต่อมานะครับ Albertosaurus นะครับ เป็นระดับ unique นะครับ ผสมระหว่าง Elaphrosaurus และ Albertosaurus นะครับ เป็นตัว Fierce นะครับ สาย Revengeful Attacker นะครับ มีท่าคือ Defense Shattering Alert นะครับ Distracting Revenge Blow มี Instant Ferocious Revenge แล้วก็ Precise Revenge นะครับ มี Passive คือ Swap in Devour Strike แล้วก็ Fierce Counter นั่นเอง ให้บีตัวต่อไปนะครับ Allolicus นะครับ เป็นระดับ Unique นะครับ สาย Cunning Fierce นะครับ เป็นพันธุ์ผสมระหว่าง Lorigus Solitaire กับ Aloraptor นั่นเองนะครับ ก็เป็น Priority Anti Tank นะครับ มีสกิลคือ Fierce Strike นะครับ Protective Alert Cunning Rampage แล้วก็ Alert Peck มี Passive คือ Alert Ruse แล้วก็ Absorb นั่นเอง เป็นตัวที่ฝูงที่น่าสนใจมากตัวหนึ่งนะครับ ก็นำใน patch สองจุดสิบห้า นี้นะครับ มี mechanic ใหม่เข้ามาเรียกว่า Devour นะครับ หรือการกัดกินนั่นเอง แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการสะสมพลังงานมากกว่า พูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับ สรุปจาก หกเจ็ด บรรทัดนี้นะครับ คือท่านี้ตัวไดโนเสาร์ที่มีท่านี้นะครับ เมื่อใช้ท่านี้แล้วนะครับ เขาจะเริ่มทำการสะสมพลังงานนั่นเอง เมื่อสะสมพลังงานไปถึงจุดๆหนึ่งที่เขากำหนดไว้เราก็จะฟื้นฟูพลังงาน เราจะฟื้นฟื้นฟู เอช พี ตาม damage ที่เราทำได้ใน turn ที่กำหนดนั่นเอง สมมุติว่าท่านี้นะครับ Devour Wound นะครับ Devouring Wound นะครับ เขาเขียนไว้ว่าเราจะ heal ศูนย์จุดหก ได้อ่า damage ที่เราทำได้ในสี่ turn นั่นเอง อ่าเขาเราจะ heal ศูนย์จุดหก ของ damage ที่ทำได้ในสี่ turn นั่นเอง ซึ่ง นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติผมตี สองร้อยห้าสิบ นะครับ สมมุติไดโนเสาร์ผมตี สองร้อยห้าสิบ เป็นเวลา สี่ turn นั่นจะมี damage รวมอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ แล้วผมก็จะ heal ศูนย์จุดหก ของ damage ที่ทำได้ก็คือ หกร้อย damage เอ้ย หกร้อย เอช พี นั่นเอง นั่นคือ ศูนย์จุดหก ของ หนึ่งพัน นะครับ ก็เอาคร่าวๆก็น่าจะเข้าใจได้ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละท่าเลยดีกว่านะครับ ท่าใหม่นั่นเอง มีท่าแรกก็คือ Devouring Wound นะอย่างที่บอกไปท่านี้นะจะโจมตีที่มีพลังชีวิตมากที่สุดนะครับ ลบโล่นะพร้อมกับโจมตี หนึ่งจุดห้า ทะลุเกราะนะครับ แล้วทำให้ติดเลือดเวลาสอง turn นะครับ ติดเลือด ศูนย์จุดสอง นั่นเอง แล้วก็จะฟื้นฟูนะครับ ศูนย์จุดหก ของ damage ที่ทำได้ใน สี่ turn นั่นเอง มี cooldown ที่ หนึ่ง นั่นเอง ท่าต่อมานะครับ Skirmish นะครับ ท่านี้นะครับจะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ ลบโล่ ลบล่อ แล้วโจมตีคูณสองทะลุเกราะนะครับ พร้อมกับล้างกระดูกหัก มี cooldown ที่หนึ่ง delay ที่หนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ Crushing Pound นะครับ ท่านี้เป็น priority นะครับจะล้างให้กับตนเองนะ พร้อมกับเพิ่มอัตรา critical เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาสอง turn สอง attack นะครับ และได้รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้รับโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะหลบการโจมตีได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของ damage เวลาหนึ่ง turn สอง attack นะครับ พร้อมกับเพิ่มอัตเพิ่ม damage นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาสี่ turn สอง attack ให้กับทั้งทีมนะครับ แล้วก็ลบลด damage และลบอ่าลด critical ให้กับทั้งทีมด้วยเช่นกันนะครับ มี cooldown ที่ สอง นั่นเอง ท่าต่อมานะเป็น passive นะ Impact on Escape นะท่านี้นะเมื่อศัตรูหนีจะล็อกศัตรูเวลาหนึ่ง turn นะครับแล้วก็โจมตี หนึ่งจุดห้า นั่นเอง ต่อมานะ Evasive Heal ท่านี้เป็น passive นะเมื่อสลับเข้ามาจะ heal สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับและได้รับโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่หลบการโจมตีได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn สอง attack นะครับและจะล็อกตัวเองเป็นเวลาสอง turn ต่อมานะ Alert Surge นะท่านี้เป็น priority นะครับเอ่อมี สอง ระดับคือ Secure Threaten นะเมื่อ Secure นะจะโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะคูณหนึ่งแล้วก็ได้รับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะหลบการโจมตีได้ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ damage เวลาหนึ่ง turn สอง attack นะครับแต่เมื่อเข้าสู่โหมด Threaten นะครับจะยังคงเป็น priority อยู่นะครับแต่จะโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับด้วยการโจมตีคูณหนึ่งทะลุล่องหนนั่นเอง ต่อมานะ Alert Shattering Impact นะครับท่านี้นะครับเป็น Alert นั่นเอง มีระดับ Secure นะครับที่จะโจมตีตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับลบโล่ลบล่อและโจมตี หนึ่งจุดห้า ทะลุเกราะนะครับและ heal Rally Heal นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์มี cooldown ที่ สองนั่นเอง ส่วน Threaten นะครับจะโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดเช่นกันนะครับลบโล่ลบล่อลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่ศัตรูนะเป็นเวลาหนึ่ง turn สอง attack นะพร้อมกับโจมตี หนึ่งจุดห้า ทะลุเกราะนั่นเองอ่ามี cooldown ที่ สอง นั่นเอง ต่อมานะ Fierce Counter นะท่านี้เป็น Passive นะครับหลังจากโจมหลังจากได้รับ damage แล้วยังอยู่รอดได้นะครับ เราจะตีสวนกลับไป ศูนย์จุดสองห้า ทะลุเกราะนะครับ แล้วก็ลบโล่ลบล่อด้วยเช่นกันนะครับเอ่อแล้วก็เราก็จะล้างกระดูกหักให้กับตนเองนั่นเอง ต่อมานะคือ Swap in Devour Strike นะครับท่านี้นะครับเราหลังจากเราสลับเข้ามาแล้วเราจะโจมตีหมู่นะครับอ่าคูณหนึ่งนะครับแบบทะลุล่องหน แล้วเราก็จะ heal ศูนย์จุดหก นะครับของ damage ที่ทำได้ภายใน สี่ turn นั่นเอง ต่อมานะ Distracting Revenge Blow นะครับท่านี้นะครับอ่าปกอ่าปกตินะครับ เราจะโจมตีที่มีอ่า damage มากที่สุดนะครับ ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาสอง turn สี่ attack นะครับพร้อมกับโจมตี หนึ่งจุดห้า มี cooldown ที่ สอง แต่เมื่อเป็น Revenge นะครับหรือการเข้ามาแก้แค้นนั่นเอง เราจะโจมตีที่มีพลังโจมตีมากที่สุดนะครับ แล้วก็ลด damage มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นเวลาสอง turn สี่ attack พร้อมกับโจมตีคูณสองนะครับมี cooldown ที่ สอง ต่อมา Instant Ferocious Revenge นะครับท่านี้นะครับเป็น priority นะครับโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะ หนึ่งจุดห้า พร้อมกับเพิ่ม damage กับตนเองเป็นเวลาสอง turn สอง attack นะครับ เพิ่มเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ cooldown มี cooldown ที่สอง delay ที่หนึ่งนะครับ เมื่อเข้าสู่โหมดแก้แค้นนะครับยังเป็น priority เหมือนเดิมนะครับ เราจะโจมตีที่เป็นพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ และจะเพิ่ม damage ให้ตนเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวลาสอง turn สอง attack นะครับแต่จะไม่มี delay นั่นเอง ต่อมานะ Precise Revenge นะครับ ท่านี้นะครับ เราจะโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับคูณสองทะลุล่องหนนะมี cooldown ที่หนึ่ง แต่เมื่อเข้าสู่โหมดแก้แค้นนะครับ เราจะโจมเปลี่ยนจากโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดเป็นโจมตีหมู่แทนนะครับ แล้วก็ยังคงทะลุล่องหนและโจมตีคูณสองเช่นเดิมนะครับ มี cooldown ที่หนึ่งเช่นกัน ท่าต่อมา Defense Shattering Alert นะครับ ท่านี้นะมีสองระดับเช่นกัน ท่านี้นะครับ เมื่อสีเขียวจะโจมตีที่เป็นพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับคูณหนึ่งพร้อมกับเป็นการโจมตีทะลุโล่และทะลุเกราะนะครับ ไม่ได้เป็นการทำลายเกราะนะครับ ไม่ได้เป็นการทำลายโล่นะ แต่ว่าโจมตีทะลุโล่ไป เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ลบโล่ออกนั่นเอง ก็มันเป็น bypassing armor and shield ก็เป็นเอฟเฟกต์ใหม่แล้วมั้งนะ ผมก็ไม่รู้ แล้วก็เมื่อเป็น Threaten นะครับ ก็จะล้างกระดูกหักนะครับ พร้อมกับโจมเอ่อพร้อมกับล็อกเป้าตัวที่มีเอ่อ buff มากที่สุดนะครับ แล้วลบล่อมันทิ้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับคูณหนึ่งเอ่อทะลุเอ่อทะลุโล่ทะลุเกราะนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นการทำลายเกราะไม่ได้เป็นการทำลายโล่นั่นเอง ต่อมานี่เป็นท่าที่โกงมากท่าหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ดีมากหลายๆสถานการณ์นะ คือ Alert Peck นั่นเอง ท่านี้นะมีสองระดับเช่นเคยนะ เมื่อสีเขียวนะครับโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับ ลบโล่แล้วก็ buff critical และ damage ออกนะ พร้อมกับโจมตี ศูนย์จุดหก นะครับ คือโจมตี rending ศูนย์จุดหก นะครับ ของเลือด max ของศัตรูนะครับ เป็นเอ่อเป็นท่าที่ทะลุเกราะด้วยเช่นกันนะ มี cooldown ที่สอง อ๋อไม่มี delay นะ เพราะนั้นก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตาแรกเลยนั่นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีอ่าเมื่อเป็นระดับ Threaten นะครับ เมื่อเข้าสู่โหมด Threaten ก็จะโจมตีที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดเช่นเดิมนะครับ ลบโล่นะครับ เสร็จแล้วก็จะลบ buff critical และ buff damage ออกเช่นกัน แต่จะเปลี่ยนจากตี ศูนย์จุดหก เป็น ศูนย์จุดสี่ แทนนะครับ ของ max เลือดศัตรู และยังคงทะลุเกราะด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันจะมี delay อยู่ที่ หนึ่ง และ cooldown อยู่ที่ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นใช้ตอนสีเขียวดีกว่านะ ตอน Threaten มันไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ และท่าสุดท้ายนะคือ Instant Decelerating Precision นะครับ ท่านี้เป็นท่าใหม่ที่ผมคิดว่าไม่รู้ว่าจะเพิ่มมาทำไมนะครับ สงสัยอยาก buff งูทูโดโบอาเล่นนะครับ ท่านี้นะครับเป็น priority นะครับ จะสร้างโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองเวลาหนึ่ง turn สี่ attack นะครับ พร้อมกับโจมตีที่มี speed มากที่สุดนะครับ ทะลุโจมตีแบบทะลุล่องหนคูณหนึ่งพร้อมกับลด speed ห้าสิบเวลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสาม turn นะครับโคตรนานนะครับไม่รู้จะลดอะไรตั้งเยอะแยะนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับท่าใหม่นะครับก็ไปอย่างว่องไวละมั้งนะ <laughs> ก็นะมาดูกันที่ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือ auto join นั่นเอง auto join ก็น่าจะไม่ต้องพูดมานะครับก็คือการที่ เราสามารถกด auto join แล้วก็เข้าไปในห้อง raid ของใครก็ได้บนโลกใบนี้นั่นเองที่กำลังที่เป็นห้อง raid ที่กำลังเปิดรอรับคนอยู่นั่นเอง ซึ่งมันก็จะมีปุ่มไอ auto fill นี่นะครับซึ่ง เอ่อถ้าเรากด auto fill แล้วมันจะดูดใครก็ไม่รู้เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับที่แบบว่ากำลังหาห้อง raid อยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้ใคร ที่เป็นแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามาในห้องเราก็น่าจะปิดตรงนี้ได้นั่นเอง ก็เป็นเอ่อไม่รู้สิผมว่าเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่แปลกๆดีแต่ก็น่าจะเป็นทางออกสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนนั่นเอง <laughs> ไม่มีเพื่อน ต่อมานะ ตัวใหม่นะครับที่ได้ปรากฏขึ้นมาก็คือ Rodriguez อ่า Solitaire นะครับตัวนี้นะจะเป็น ตัวที่ปล่อยให้เจอได้ใน map นั่นเองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับไม่ได้กักไว้เป็นตัว Exclusive อีกแล้วนะครับ ก็ก็โอเคนะครับมันเป็นตัวที่ปล่อยให้ยิงได้ก็น่าจะ ปั๊ม ดี เอ็น เอ กันได้ไวๆนะครับก็น่าจะได้ตัว unique มาใช้กันเร็วๆนั่นเอง ส่วนตัวไฮบริดที่เหลือที่มันมากันก็เขาบอกว่าน่าจะมาในอีเวนท์ที่กำลังจะมาถึงนี่นั่นเอง ต่อมามี achievement ใหม่นะครับอ่าอยากรู้ว่าอะไรก็กด stop ดูเอาแล้วกันนะครับผมผมจะไปอย่างไวนะครับ ต่อมานะครับอยู่กับการ buff nerf นั่นเองก็เป็นการ buff nerf ของ Tutuboa นะครับมีเพียงตัวเดียวที่รับการเปลี่ยนแปลงเขาเขียนไว้ว่าเนื่องจากมันนะมี stat ที่ค่อนข้างกากมากนะถ้าเทียบกับ พวกตัวสายเดียวกับมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเพิ่มโอกาสให้มันสามารถใช้ในการ battle ได้ด้วยการเปลี่ยนท่า Chivalrous Strike เป็น Instant Decelerating Precision แทน ก็น่าจะมีคนใช้เพิ่มแล้วมั้งผมก็ไม่รู้นะ ก็น่าจะหมดแล้วนะมีแก้บั๊กเล็กน้อยนะครับ ก็สำหรับคลิปอัพคลิปสรุปอัปเดตนี้นะครับก็ จบอย่างว่องไวนะเนื่องจากไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็คิดเห็นยังไงกับ patch ใหม่นะแล้วก็คิดเห็นยังไงกับเจ้า mechanic ของ ไอ้ท่า Devour นี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ในช่องคอมเมนต์เลยแล้วก็ ใครอยากปั้นตัวอะไรก็บอกผมได้นะไม่ว่าจะช่องทางไหนนะ Facebook Line นะหรือปรึกษาอะไรก็ถามได้เลยนะครับ ก็คลิปอัปเดตนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมไปอ่านโดจินผมในกลุ่ม Facebook ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย